สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ Dejaball Channel by หงส์ซุ่มกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้กันหลังเกมลิเวอร์พูลเปิดบ้านถล่มเบอร์ลี่ไป 3 ประตูต่อ 1 นะครับ เมื่อกี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะ พอดีวันนี้นะ เมื่อวานมาทำบุญนะครับ ที่จังหวัดอุทัยธานีวัดท่าซุงนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่พักนะ โอ้อยู่หน้าเขาสแกกรังพอดีเลยนะครับ ก็ส่งบรรยากาศสวยๆงามให้เพื่อนๆนะครับต้อนรับเช้าวันใหม่แบบสดใสนะแต่ก็เมื่อคืนนี้ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะครับ ที่จะชนะเบอร์ลี่ได้เนี่ยมีเสียวสันหลังเป็นวูบวูบวาบวาบหลายครั้งเลยนะครับ แต่ก็โชคดีเอาตัวรอดกันมาได้นะครับ การจัดตัวเมื่อคืนนะครับ มีตัวเจ็บ แล้วก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้เจ็บ แต่มีตัวป่วยนะอลิซงเบเกอร์นะครับ ผู้รักษาประตูของเราไม่มีชื่อโจโกเมสก็ป่วยนะครับ ได้ข่าวว่าติดไข้หวัดใหญ่นะก็เลยต้องพักไปนะครับ การจัดตัวทำให้คล็อปนะต้องเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นพอสมควรนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับเป็นเควินเคลเลเฮอร์นะครับ แล้วก็กองหลังเซนเตอร์ 2 คนนะครับฟานไดนะ แล้วก็จาริลคอนซ่านะครับ แบ็กซ้ายแอนดรูโรเบอร์สัน แล้วก็แบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ เราก็ยังไม่มีเจ้าหนูแบดลี่นะครับ ก็ยังไม่ได้กลับมาจากบ้านนะซาร่าก็ยังไม่ฟิตนะครับตีอาโก้เจ็บไปอีกแล้วโซบอสไลก็ยังอยู่ในกระบวนการรักษานะครับ ก็จำเป็นต้องบีบให้จัดตัวอย่างนี้แหละนะครับ ส่วนกองกลาง 3 ตัวเอนโดกลับมาแล้วนะครับ เป็นกองกลางตัวรับ แล้วก็ขยับแม็กอลิสเตอร์เนี่ยไปเป็นเบอร์ 8 box to box เนาะแล้วก็มีเคอร์ติสโจนนะครับลงมาส่วนด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับดีอาร์ตนุนเยนแล้วก็โจต้านะในระบบ 4-3-3 เบอร์ลี่นะครับมาระบบ 4-4-2 นะครับ ประตูทาฟอร์ดนะครับกองหลังมีโอเชเอสตาฟนะครับแอสซิยงแล้วก็ดีโครกนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นโอโดแบร์นะครับบาวฮิลเบิร์กส์แล้วก็เลมเซ่นะครับ ด้านหน้า 2 คนเป็นโฟฟาน่าแล้วก็อาร์มดูนี่นะครับ ก็เปิดเกมมา ผิดคาดนะครับเบอร์ลี่นะครับไม่ได้มาตั้งรับนะครับแต่กลายเป็นว่าเล่นดีมากนะครับเบอร์ลี่เปิดเกมมาเนี่ยโดยอาศัยความคล่องตัวของกองหน้า2คนเนาะโฟฟาน่าแล้วก็ อีกคนอันโดนี่นะครับแล้วก็ยังมีไอโอโดแบร์อีกนะครับทางปีกซ้ายเนี่ยโอ้โหคล่องมากเลยครับ ช่วงแรกเนี่ยลิเวอร์พูลยังจัดกระบวนทัพนะครับในการตั้งรับแล้วก็เซตเกมเนี่ยไม่ได้ดีเท่าไหร่เลยนะครับโดนเบอร์ลี่เนี่ย pressing หนักเลยนะครับก็ตั้งเกมไม่ค่อยได้นะครับ ก็ เล่นดีมากนะครับโฟฟาน่านี่เกือบไปนะครับ เกือบจะได้ประตูนำเร็วนะครับได้บอลทางด้านขวาเนี่ยไม่แน่ใจว่าแกต้องการจะเปิด หรือตัก ข้ามหัวผู้รักษาประตูนะลูกนี้นะครับถ้าจะยิงก็ยากหน่อยนะครับก็คือได้ทางกรอบซ้ายประตูของลิเวอร์พูลเนาะแล้วแกก็ตักบอลนะครับ เพื่อจะเข้าเสาไกลทางสามเหลี่ยมนะครับข้ามหัวเคเลเฮอร์นะครับลูกนี้ก็มีเสียวเหมือนกันเคเลเฮอร์นะครับตอนแรกนึกว่าจะเปิดนะครับ กลายเป็นว่าบอลเนี่ย โดนตักข้ามหัวไปต้องถอยแล้วก็พุ่งนะครับดีที่บอลมันชนคานออกไปนะครับลูกนี้ก็เห็นโฟฟาน่าโบกไม้โบกมือไม่แน่ใจว่าเตะผิดหรือเปล่านะครับแต่ดูแล้วแกน่าจะตั้งใจนะครับทำ อย่างนั้นนะครับตักบอลไปที่เสาสองข้ามหัวผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็ขอโทษเพื่อนว่าลูกนี้ไม่ได้เปิดนะครับก็ หลังจากนั้นลิเวอร์พูลค่อยๆตั้งเกมได้นะครับแล้วก็ มีตอบโต้เป็นพักๆนะครับได้ลุ้นจากลูกยิงไกลของเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับแต่ก็ข้ามคานไปนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับมาได้ประตูนำจนได้นะในนาทีที่30นะครับก็คือได้จากลูกเตะมุมลูกนี้นะครับเทนโยนเข้ามาแล้วก็ ผู้รักษาประตูทัฟฟอร์ดไปชนกับโอเชนะครับพยาคือ ไม่ได้ให้เสียงกันละลูกนี้นะครับไปประสานงากันกลางอากาศครับบอลเลยมาครับถึงโชต้ากระโดดมงนะครับ เข้าไปง่ายๆนะครับลิเวอร์พูลก็นำเร็วนะครับตั้งแต่นาทีที่30 1-0ลูกนี้ก็ต้องเป็นโจต้านะคนอื่นผมก็ไม่แน่ใจจะมงได้เปล่าเพราะว่าลูกมัน เขาเรียกว่ามันไม่คาดคิดเนาะว่าจะข้ามมาได้นะครับโจต้าตั้งหัวไว้รอแล้วก็กระโดดขึ้นไปมงง่ายๆนะครับลูกนี้ก็ อย่างว่าครับโจต้าเขาเป็นกองหน้าหัวดีนะครับ <laughs> ส่วนมากจะได้ประตูจากการมงเนี่ยหลายประตูเหมือนกันนะตัวแกไม่สูงนะครับถ้าเทียบกับ กองหลังนะครับพวก190เนี่ยแต่แกเป็นคนหาจังหวะแล้วก็เทคมงได้สูงมากนะครับสามารถเบียดมงกับพวกกองหลังตัวสูงๆได้นะครับก็ลิเวอร์พูลนำไป1-0แล้วก็เกือบจะบวกเพิ่มได้นะในนาทีที่37นะครับเทนนะครับ จ่ายทะลุหลังนะฮะให้นูเยสเนี่ยวิ่งแซงกองหลังนะครับ ไปแปรยัดเข้ามากลางนะครับ ลูกนี้ดีอาร์เข้าไปชาร์จเผาขนเลยนะครับ แต่ว่าโอ้โหแทฟฟอร์ดนะครับ กินกาวตาช้างมานะครับ วันนี้ยิงแกยากนะครับ หลายประตูนี้ถ้าไม่สุดจริงๆ เอาแกไม่ลงนะครับ แกปัดได้ super save หวุดหวิดนะครับ ลูกนี้ ก็ ลุ้นนะครับ เกือบจะได้ประตูที่ 2 นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เบอร์ลี่ก็มาเสียเป็นพักๆนะครับ มีเกือบได้ประตูนะครับ เบอร์ลี่ลูกนี้นะครับ โอโดแบร์นะครับ ซัดนอกเขตนะครับ ถากเสาไปนะครับ ลูกนี้ก็ <coughs> เคเลเฮอร์เช็คแล้วนะครับว่าออก นะครับ แล้วก็ไอ้2ตัวนี้มัน เร็วมากนะครับ โอโดแบร์แล้วก็คล่อง เทนเอาไม่อยู่นะครับ ทางขวานี่เป็นบ่อให้เขาโจมตีเลยวันนี้ก็ <coughs> เทนมายืนแบ็คขวานะครับ แล้วก็มีคอนซ่าเนี่ยคอย support ปกติจะเป็นโกนาเต้นะ แต่โกนาเต้โดนแบนไปนะครับ จากแมตช์ที่แล้วนี่ก็ คอนซ่า เอาไม่อยู่นะครับ เพราะว่า เจอไอ้ตัวเร็วโอโดแบร์ เทนก็เหมือนกันเอาไม่อยู่นะครับ การประสานงานระหว่างทางขวาเนี่ยมันก็เลย กลายเป็นตั้งรับซะส่วนใหญ่นะครับ เทนก็เน้นแต่เกมบุกนะครับ เกมรับนี่โดนเลี้ยงผ่านง่ายๆเลยนะครับ คอนซ่าก็มา support เนี่ย ไม่ค่อยทันนะครับ ก็แต่สุดท้ายแล้วครับ ก็มาโดนจนได้นะครับ ในนาทีที่ 44 นะครับ เป็นลูกเตะมุมเหมือนกันนะครับ ก็ เปิดเข้ามานะครับ เป็นโอเชนะมงเนี่ยลูกนี้มงไกลมากเลยนะครับ บริเวณจุดโทษเลยนะครับ ลูกนี้โอเชนะครับเขาจะวิ่งอยู่นอกกรอบก่อนแล้วก็เข้ามานะครับ คือไอตัว สูงๆของเราเนี่ยจะไปปักหลักแล้วก็ mark คนเป็นโซนไว้หน้าประตูนะครับ เป็น 2 ชั้นประมาณ 6 คนนะครับ แล้วก็ให้ตัวที่มีความสูงไม่มากอย่างโจต้า ดิอาร์ต เอนโดเนี่ยคอยวิ่งประกบแล้วก็สกัดไม่ให้ตัวที่วิ่งจาก กรอบเขตโทษเข้ามาครับ แต่ลูกนี้เอาไม่อยู่ครับ เอนโดกับดีอาร์ตนะครับ โดนโอเชชนกระเด็นเลยครับ เบียดขึ้นไปมง แล้วก็มงดีมากนะครับ เข้าสามเหลี่ยมไปก็ เคเลเฮอร์หมดสิทธิ์นะครับ ก็สุดท้ายก็โดนตีเสมอจนได้นะครับ แบบงงๆนะครับ 1-1 ก่อนหมดครึ่งแรกนะครับ แล้วก็ในช่วงเวลาทดเจ็บเนี่ยก็มีโอกาส จะยิงกันเพิ่มนะครับ แต่ก็ไม่ได้นะครับ ก็หมดครึ่งแรกก็ เสมอกันไป 1-1 ครับ พอมาครึ่งหลังนะครับคล็อปเปลี่ยนตัวอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับออกนะครับ คาดว่านะจ้องอาจจะมีอาการบาดเจ็บจาก เข่านะครับที่เคยเจ็บมาเนี่ย ก็เลยพักไว้ก่อนดีกว่านะครับ ยังไม่รู้ว่าจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนนะครับ เปลี่ยนเอเลียสลงมานะครับ เป็นกองกลาง แล้วก็ขยับ เคอร์ติสโจนนะครับย้ายจาก กองกลางฝั่งซ้ายมาอยู่แบ็คขวานะครับ ก็นี่ทำให้เห็นเลยครับจากที่ทีมเรานะครับตัวเจ็บกลับมาแต่ตอนนี้นะครับกลายเป็นเจ็บเพิ่มหายไปหลายคนเลยครับโดยเฉพาะทางขวานี่ อาร์โนลโกเมสแบดลี่นี่หายหมดเลยนะครับก็ปกติถ้าโจโกเมสยังอยู่เนี่ยอาจจะ เปลี่ยนมาเล่นฝั่งขวานะครับหรือไม่ก็ ถ้ายังไม่ได้ลงจากครึ่งแรกก็น่าจะลงครึ่งหลังแล้วก็มาเล่นแทนฝั่งขวาแต่ตอนนี้นะครับไม่มีนะครับก็ต้องขยับเคอร์ติสโจนมาเล่นทางฝั่งขวานะครับแทนอาร์โนแล้วก็เอาเอเลียดลงมานะครับเป็นกองกลางด้านขวา แล้วก็เป็นจุดสำคัญเลยนะครับการเปลี่ยนตัวของเอเลียดลงมาเนี่ยรู้สึก มันมีความกระฉับกระเฉงนะมี spark พลังงานด้านขวาเนี่ยเกิดขึ้นเลยนะครับเคอร์ติสโจนเองก็เหมือนกันนะครับรู้สึกเล่นบอลได้นิ่งนะครับแล้วก็ ทำหน้าที่ของตัวเองด้านแบ็คขวาเนี่ยได้ดีเลยนะครับ1เน้นเกมรับก่อนแล้วก็2ก็คือสามารถขึ้นบอลได้นะครองบอลได้นะครับก็ประสานงานกับเอเลียสนี่ pressing ได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็พลิกบอลไวเอาบอลไปเล่นทางขวาเนี่ยหลุดหลายครั้งเลยครับแล้วก็นำมาซึ่งประตูที่2นะครับในนาทีที่51เนี่ยนะครับก็ เป็นการชุลมุนแย่งบอลอยู่หน้ากรอบเขตโทษเนาะ ลูกตอนแรกแม็กก้าปั๊มก่อนนะครับแม็กก้าปั๊มกับกองหลังแล้วก็มาเข้าทางเอนโดปั๊มอีกครั้งนะครับ เอนโดปั๊มบอลปุ๊บไปเข้า ทางของฮาวิเอเลียตนะครับ ด้านกรอบเขตซ้ายของประตู ของเบอร์ลี่นะครับหลังจากนั้นแกก็ตบซ้ายนะครับ ฉลับกองหลังดีอาร์ตวิ่งเข้ามานะครับแล้วก็ลูกนี้ วิ่งมาด้วยความเร็วนะแต่บอลมันเข้าทางแล้วก็สูงมาระดับเอวพอดีนะครับดีอาร์ตก้มหัวหม่งพุ่งเข้าไปนะครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลนำ2-1ลูกนี้ก็มีการเช็คเล็กน้อยนะว่า มีการล้ำหน้าหรือเปล่าไม่ล้ำหน้านะครับ2ฟาวหรือเปล่านะครับจังหวะที่แม็กอลิสเตอร์นะเข้าไปปะทะกับกองหลังปั๊มบอลเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยแม็กอลิสเตอร์ไม่โดนบอลนะครับแต่เตะเนี่ยไปโดนหน้าแข้งของคู่ต่อสู้แต่ว่า มันเป็นลักษณะเหมือน แม็กอลิสเตอร์ยั้งนะครับแต่คู่ต่อสู้เตะปุ๊บ ตรงหน้าแข้งเนี่ยมาโดนที่ปลายเท้าของแม็กอลิสเตอร์นะครับลูกนี้กรรมการก็ ไม่ให้ฟาวล์ก็เป็นผลประโยชน์กับลิเวอร์พูลไปนะครับสุดท้ายก็ได้ประตูไป2-1นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ยังมีโอกาสนะครับที่จะยิงนำเป็น 3-1 หลายครั้งเหมือนกันโดยเฉพาะจังหวะของนุนเยสนะนุนเยสนี่ก็วันนี้นะครับเหมือนเดิมครับ มีจังหวะหลายครั้งแต่ไม่คมนะครับแต่ก็ ยิงติดเซฟบ้างล้ำหน้าบ้างนะครับมีจังหวะหนึ่งนะครับที่เพื่อนเปิดเข้ามาแล้วก็แกวิ่งเข้ามาสกิดบอลนะครับด้านขวาเนี่ยก็ติดเทฟฟอร์ดเซฟไปเหมือนกันนะครับแต่ลูกนั้นก็ ถ้าเข้าเนี่ยก็ต้องมาวัดดูว่าล้ำหน้าหรือเปล่านะครับ เช่นกันเบอร์ลี่นะครับเบอร์ลี่ก็สวนดีนะครับมาเป็นพักๆเกือบตีเสมอได้นะครับจากไอ้เจ้ากองหลังกองหน้าของเขาเนี่ยโฟฟาน่านะครับหลุดเดี่ยวนะครับโอ้โหวันนี้ก็ต้องชมเคเลเฮอร์เหมือนกันนะครับเซฟการหลุดเดี่ยวของไอ้เจ้าโฟฟาน่าเนี่ยได้ถึง ที่เห็นเนี่ยครั้งหรือ2ครั้งเลยนะครับลูกนี้ก็ออกมาเร็วนะครับโฟฟาน่าหลุดมาตรงกลางแปรสวนเคเลเฮอร์แต่เคเลเฮอร์ออกมาเร็วแล้วก็ติดเซฟเคเลเฮอร์นะครับ บอลนะครับไปเข้าทางของ โอโดแบร์ซ้ำนะครับด้านซ้ายด้วยเท้าซ้ายอีกทีแต่ ลูกนี้อาจจะเกร็งไปหน่อยนะครับวางเท้าไม่ดีนะครับบอลปริ้นออกหลังไปนะครับก็ลอดไปนะครับ ก็อันนั้นเป็นจังหวะหนึ่งแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งนะครับโฟฟาน่าเหมือนเดิมนะครับหลุดทางด้าน ฝั่งขวาของเราเหมือนเดิมนะครับเข้าไป ตรงกรอบเขตโทษนะครับด้านขวาปุ๊บแกแปรจะเข้าเสาไกลนะครับแต่ลูกนี้มันไม่ติดซ้ายไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับแปรเฉี่ยวเสาออกไปนะครับก็เคเลเฮอร์ก็เป็นมุมดีนะครับก็ รอดไปนะครับจากการถูกตีเสมอวันนี้เควินเคเลเฮอร์นะครับลงมาแทนอลิซง ในการเซฟเนี่ยใช้ได้นะครับแต่ว่าในการเล่นบอลภาคพื้นเท่าที่ดูเนี่ยในการจ่ายบอลเนี่ยมันมีหลายครั้งเหมือนกันที่โดน pressing จากฝั่งตรงข้ามมาแล้วแกะไม่ออกเนาะก็ต้องใช้การโยนยาวแล้วมันไปเข้า เท้าข้างที่ไม่ถนัดคือข้างซ้ายบางทีก็จะเตะ ออกบ้างเตะ ไม่ตรงกับเพื่อนบ้างนะครับก็ในการเซฟในการ รับลูกบอลเนี่ยไม่เป็นปัญหานะครับแต่การออกบอลนี้รู้สึก จะมีจังหวะที่ช้าไปนิดหน่อยนะครับสำหรับเควินเคเลเฮอร์นะครับก็ รอดไปนะครับและสุดท้ายนะครับ ก็ มีโอกาสอีกหลายครั้งนะครับที่ลิเวอร์พูลจะได้นะครับจากหลุยส์ดิอาร์ตนะ ลูกนี้ดาวินนุนเยสนะฮะหลุดไปทางขวาแล้วก็แปเข้ามาให้หลุยส์ดิอาร์ตนะครับเอ้าไม่ใช่สิจังหวะนั้นมันตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับจังหวะนี้ก็คือดิอาร์ตหลุดไปทางด้านซ้ายตามนั้นแหละครับ ดาวินวิ่งมาตรงกลางครับเป็นช่องระหว่างกองหลังเลยว่างนะครับแต่ดีอาร์ตไม่จ่ายนะครับลูกนี้ถ้าจ่ายมาดาวินจะได้หลุดเดี่ยวนะครับ ดวลกับแทฟฟอร์ดเลยนะครับแต่ดีอาร์ตคงเห็นว่าดาวินหลุดหลายครั้งแล้วครับยิงไม่ได้นะครับแกก็เลย ตัดเข้ามากลางและป้ายออกซ้ายอีกทีให้โชต้านะครับโชต้าเข้าไปในเขตโทษปุ๊บหักหลบมาทางขวาแล้วก็ปั่นด้วยเท้าขวานะครับลูกนี้ก็เกือบเข้าเสาไกลนะครับแต่แทฟฟอร์ดเล็งไว้แล้วนะครับก็บินเซฟไว้ได้นะครับลูกนี้ก็อาจจะต้องมีเคลียร์ใจนิดนึงนะหลังแข่งระหว่างดาวินนุนเยสกับหลุยส์ดีอาร์ตนะครับลูกนี้ถ้าจ่ายเนี่ยดาวินได้หลุดแน่นอนนะครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าแกจะยิงได้ไหมแต่ว่าโอกาสเนี่ยมุมมันเปิดกว้างเนาะเขากลางประตูพอดีก็ ลูกนี้ถ้าวันนี้ไม่ชนะนี่ลูกนี้อาจจะเป็นประเด็นก็ได้นะครับว่าทำไมถึงไม่ส่งนะครับแต่ก็โอเคผ่านไปนะครับ แล้วก็มีจังหวะที่จาริควอนซ่านะเกือบทำประตูได้นะครับ มันมีการขลุกขลิกขลุกขลิกของบอลเนาะจากลูกเปิดเตะมุมแล้วก็เปิดเข้ามาอีกครั้งปุ๊บฟานไดนะครับมงย้อนกลับมากลางประตูคอนซ่าอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับ จับบอลได้นะครับหันหลังให้ประตูแล้วก็เอี้ยวตัววอลเล่ด้วยซ้ายนะครับแต่ก็ถากเสาไปนะครับไม่เข้านะครับหลุดกรอบมาเกือบจะมีชื่อในการทำประตูแล้วก็มานาทีที่78นะครับ ลิเวอร์พูลมา ได้ประตู 3-1 นะครับลูกนี้เป็นลูกเตะมุมนะครับ กองหลังสกัดออกมาปุ๊บเข้าทางโจต้าปุ๊บโจต้า เข้าซ้ายซัดนะครับติดโฟฟาน่าวิ่งมาบล็อกได้บอลลอยโด่งหมุนหมุนหนึ่งรอบนะครับหาบอลนะครับสุดท้ายเจอบอลปุ๊บ แตะต่อให้ฮาวิเอเลียสนะครับทางด้าน ซ้ายของประตูของเบอร์ลี่นะเอเลียสปุ๊บไม่จับนะครับลูกนี้ครับเปิดด้วยซ้ายย้อนกลับมาอีกทีนะครับไปที่เสา2ดาวินนุนเยสเบียดอยู่กับกองหลังนะครับแต่ว่า บอลมันย้อนตัวนิดนึงนะครับดาวินหันกลับมานะครับมงแบบเช็ดด้วย ศีรษะด้านซ้ายนิดนึงนะครับเข้าเสา2ไปลูกนี้มงยากมากนะครับแต่ดาวินทำได้นะครับแทฟฟอร์ดพุ่งสุดตัวก็ไม่ทันนะครับเข้าหน้าต่างนะครับเสียบประตูไปก็ ทำให้ลิเวอร์พูลนำเป็น3-1นะก็ ดาวินบอกลูกง่ายๆไม่แต่ลูกยากๆนี่ น้องนุ่นชอบนะครับก็ลูกนี้ยิงยากนะครับแต่ก็ได้ประตูไปก็สร้างความมั่นใจให้แกเนาะ ตั้งแต่แมตช์ที่แล้วมีโอกาสหลายครั้งแต่ก็ยิงไม่ได้นะครับแพ้อาร์เซนอลแมตช์นี้ก็ก่อนที่จะได้ประตูนี้ก็หลายครั้งเหมือนกันแต่ก็ไม่เข้านะครับก็สุดท้ายก็มายิงได้สักทีนะครับก็ หลังจากนั้นนะครับก็มีการตอบโต้สู้กันไปสู้กันมาอีกหลายครั้งนะครับแต่ก็ รักษาสกอร์ไว้ได้ก็ลิเวอร์พูลนะครับชนะไป3-1นะครับ ถ้าใครตื่นมาแล้วดูไฮไลท์เนี่ยมันจะเหมือนง่ายนะครับแต่ถ้าดูเกมเนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับเบอร์ลี่เล่นดีมากนะครับแล้วก็ยึดมั่นปรัชญาในการต่อบอลแล้วก็สู้นะครับ pressing สูงนะครับแต่ว่าด้วยคุณภาพของผู้เล่นนะครับแล้วก็ กองหลังนะครับก็ยังไม่ดีนะครับกองหน้าเนี่ยมีลุ้นทำประตูแต่ก็ยังไม่เฉียบคมนะครับก็เลยแพ้ไปนะ3-1ก็ จมอยู่ท้ายตารางต่อนะครับลิเวอร์พูลก็กลับมาแซงแมนซิตี้นะ ขยับจากให้แมนซิตี้เขาดีใจไปก่อนตอนหัวค่ำนะครับก็กลับมาแซงแมนซิตี้ไปยึดจ่าฝูงเหมือนเดิมนะครับแต่ก็แข่งน้อยกว่าแข่งมากกว่า1แมตช์นะครับก็ ยังคงหนาวต่อไปนะครับหงแดง ครับนั่นก็เป็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะฮะในเกมระหว่างเบอร์ลี่กับลิเวอร์พูลทีนี้มาดูประเด็นหลังเกมนิดหนึ่งนะครับก็หนึ่งเลยเบอร์ลี่นะครับจริงๆแล้ว กอมปานีทำฟุตบอลเนี่ยสไตล์ของแกเนี่ยต่อบอลกันดีนะครับแล้วก็ ต่อบอลกันได้ไว pressing กันได้หนักนะครับ แต่ว่าจังหวะจบสกอร์เนี่ยไม่คมนะครับ แล้วก็อีกอย่างกองหลังก็ยังมีผิดพลาดเนาะก็เลย เสียประตูง่ายนะครับ แล้วก็พอมีโอกาสก็ทำไม่ได้เนี่ยนะครับ ก็ เลยทำให้สถานการณ์ของทีมเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เล่นดีนะครับ แต่ผลการแข่งขันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังนะครับ ก็ มีสิทธิ์สูงนะครับที่จะตกชั้นนะครับ ส่วน 2 นะครับ ประเด็น ก็คือ วาตารุเอนโดกลับมาแม็กอลิสเตอร์ก็ต้องปรับไปกับไปเล่นนะฮะบทบาทเดิมที่แกเคยเล่นก็คือเป็น box to box นะครับ เป็นกองกลางที่คอย สร้างสรรค์เกมรุกเนาะแล้วก็เชื่อมบอลจากแดนหน้า แต่ดูแล้ว ได้บอลน้อยไปหน่อยนะครับ แล้วก็ ไม่เหมือนตอนแกยืนเป็นกลางรับนะ แกจะได้บอลเยอะแล้วก็สร้างสรรค์เกมพลิกบอลได้นะครับ ก็คงจะต้อง ปรับจูนตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ก็ พอดีเปลี่ยนตำแหน่งมาเล่นนานเนาะอาจจะกลับไปก็เลยไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ช่วยกันได้เยอะนะครับแม็กอลิสเตอร์กับเอนโดเนี่ยถ้าเกิด สร้างเคมีที่ลงตัวเนาะแล้วก็ ปรับจูนทำความเข้าใจกันนิดหน่อยมันน่าจะดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้อง อยู่ที่การซ้อมเนาะในแมตช์ถัดๆไปนะครับ ส่วนประเด็นที่ 3 นะ ด้านขวานะครับ เป็นบ่อของเราอีกแล้วนะครับ จากคอนเนอร์แบดลี่มาเนาะโอ้ เจ้าหนูคอนเนอร์แบดลี่เป็นตัวแทนของเทรนต์อาร์โนลเนาะเป็นอะไรยามจำเป็นแต่ไปไปมากลายเป็นตัวหลักนะครับ เล่นดีมากนะครับ ตอนที่ เทรนต์ไม่อยู่นะครับ เกมรับนี่เชื่อขนมกินได้เลยนะครับ เอาตัวไวๆของทีมฝั่งตรงข้ามอยู่นะครับ แล้วเกมรุกนี่ก็จี๊ดจ๊าดพลังก็มีเยอะวิ่งไม่หมดนะครับ แต่พอเทรนต์กลับมาเนี่ย มันก็เหมือนเราต้องปรับสไตล์กลับไปเนาะแล้วก็เอาตัวเซนเตอร์เนี่ยมาคอย support เทนนะครับ แล้วก็ ให้แกได้เป็น invert ในการทำเกมเนาะมันก็เลยอาจจะต้องตรงนี้ก็ต้องจูนกันสักพักเหมือนกันนะครับ เพราะปกติถ้าแบดลี่อยู่เนี่ย ทางขวานี่ไม่ต้องห่วงนะครับแบดลี่วิ่งทันนะครับ ขึ้นไปสุดลงมาสุดนะครับ ก็ และตอนนี้ มีอาการเจ็บเพิ่มไปอีกไม่รู้จะหนักหนาสาหัสแค่ไหนนะครับ ก็ หนึ่งเลยนะครับ ทางขวาเนี่ยถ้าโกเมสกลับมาได้น่าจะเป็นโกเมสมากกว่าที่มายืนขวานะครับเทรนต์เนี่ย ก็ต้องดูสภาพความฟิตดีๆนะครับ ถ้าจะเอาลงมาเล่นเนี่ย เพราะรู้สึกเกมรับจะไม่ไหวแล้วครับ แกจะเน้นในเกมบุกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเทรนต์ลงเนี่ยต้องเป็นโกนาเต้นะครับ ถึงจะ support ไหว ถ้าเป็นคอนซ่าเนี่ยอาจจะเอา ปีกเร็วๆ หรือกองหน้าเร็วๆฝั่งตรงข้ามเนี่ยด้านขวาเนี่ยไม่อยู่นะครับ ก็ ต้องเป็น การบ้านของคล็อปแล้วครับ ว่าจะจัดตัวยังไงนะครับ แล้วก็ 4 นะครับ เอเลียตนะครับ <coughs> super sub เลยนะครับ ลงมาพลิกเกมนะครับ ในแมตช์นี้ก็ หลายๆ ครั้งนะครับที่เอเลียตลงมาเป็นตัวสำรองแล้วมันทำให้เกมลิเวอร์พูล ดีขึ้นนะครับ การเชื่อมเกมการ pressing แดนบนเนี่ยทำให้คู่ต่อสู้ออกบอลยากขึ้นนะครับ ตอนที่จะสวนกลับมาบุกเราแล้วก็การช่วยเกมรับนะครับ <coughs> ทำได้ดีมากนะครับ แล้วก็การ สร้างสรรค์บอลเนี่ยเพื่อ ให้กองหน้าทำประตูเนี่ยเอเลียตมีตรงนี้เยอะนะครับ จากเห็นในแมตช์นี้เลยนะครับแอสซิสต์ได้ 2 ลูกเลยนะครับ แล้วก็การทำเกมร่วมกับเพื่อนด้านขวาเนี่ยจะไหลลื่นเลยเมื่อแกลงมานะครับ ก็ ต้องดูต่อไปนะครับว่าแกจะยึดบทบาทตรงนี้ได้เป็นตัวจริงไหม เพราะเดี๋ยวซาร่าก็กลับมาด้วยนะครับ แล้วก็ แต่ถ้าให้เลือกเนี่ยกราเฟนแบร์กเอเลียต นะครับ ตอนนี้ผมเลือกเอเลียตมากกว่านะ ถ้าเล่นนะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าลงตัวจริงเนี่ย จะมีพลังงานในการวิ่งเนี่ยได้ทั้งเกมไหมนะครับ เนื่องจากแมตช์นี้ลงมาเป็นตัวสำรองเนี่ยก็ วิ่ง 45 นาทีนี้ก็เลยได้ใส่ได้เต็มที่นะ โอเค แล้วก็ ประเด็นที่ 5 เริ่มเสียประตูจากลูกนิ่ง หรือโดน set piece ของคู่ต่อสู้บ่อยขึ้นนะครับลิเวอร์พูลนะครับ แมตช์นี้ก็โดนนะครับจากลูก เตะมุมนะครับ ก็ อาจจะต้องไปปรับจูนเรื่องการยืนตำแหน่งหน่อย เพราะว่าไอ้ตัวใหญ่ๆของเราฟานไดคอนซ่าเนี่ยไปยืนปักหลักอยู่ตรงกลางเนาะแล้วก็ยืนเป็น positioning นะครับในการคุมโซนมากกว่า คู่ต่อสู้เนี่ยเขาเอาตัวมาปะทะและไอ้ตัวโหม่งเก่งๆเขาไปอยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งไอ้คนที่ปิด ด้านนอกกรอบเขตโทษเนี่ยของเราก็จะมีแต่ตัวที่ไม่สูงมากดีอาร์ตเอนโดแม็กอลิสเตอร์อย่างเงี้ยถ้าเกิด บอลเขาโยนออกมาแล้วไปอยู่แถวแถว จุดโทษนะครับ หรือใกล้ๆกับกรอบเขตโทษเนี่ยเราจะไม่มีตัวแย่งโหม่งนะครับ แล้วก็ไม่มีตัวคุมเสาด้วยเนาะก็ ต้องลองเซตกระบวนการในการจัดการ เกมรับลูกนิ่ง ให้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่ารู้สึกจะเสียประตูกันบ่อยแล้ว นะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับก็ เหมือนนั่นแหละครับ ที่พูดไปแล้วด้านขวาตัวเจ็บ หายกลับมาแล้วก็เจ็บกลับไปอีกแล้วนะครับเทรนต์โซโบ ติอาโก้นี่หายไปเป็นปีเกือบปีกลับมา มีข่าวว่าจะปิดเทอมยาวซะแล้วนะครับ แล้วก็จะหมดสัญญาด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้เห็นแกอีกแล้วนะ ก็ ถือว่าเป็นงานหนักงานท้าทายของคล็อปก่อนที่แกจะออกจากลิเวอร์พูลนะตอนหมดซีซั่นเนี่ยเรื่องตัวผู้เล่นเนี่ย ตอนแรกเหมือนเราจะมีทีมที่กว้างและลึกแล้วนะครับ แต่อาการบาดเจ็บแล้วก็อาการป่วยเนี่ยมันก็ทำให้ หายกันไปทีละคนหายกันไปทีละคนเลยต้องแก้ไข ปัญหา ตรงหน้างานกันบ่อยขึ้นนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ ก็ ประเด็นหลักๆ ก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ การต่อสู้ในการแย่งแชมป์เป็นจ่าฝูงเนี่ยก็คงจะมีสลับเปลี่ยนมือกันไปทุกๆ สัปดาห์แล้วนะครับ แล้วก็เกมสำคัญนะครับที่เราจะเจอแมนซิตี้เนี่ยในบ้านเรานะครับ ถ้าสามารถมีแต้มไม่สิต้องชนะเลยนะครับ ก็ อาจจะเป็นเกมลุ้นแชมป์ก็ได้นะครับ เกมนั้นนะครับ ก็ สู้กันต่อไปแล้วกันนะครับ ก็ เชียร์ลิเวอร์พูลช่วงนี้เหนื่อยนิดนึงนะครับ แต่ก็ ดีแล้วครับ จากที่แพ้แมตช์ที่แล้วกลับมาชนะได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจ ให้ทีมกันต่อไปแล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ Dejaball Channel by หงซุ่มนะครับ ก็จะเอาคอนเทนต์ดีๆมาฝากเพื่อนๆกัน บ่อยๆแล้วกันนะครับ ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ